ดิบเมาดิบเมา
หัวหัวกะโหลกคือ caller เขานะครับ มาแค่แล้วแล้วก็ระวังเฮดโอเจด้วยครับ
สเปซหน่อยนะระวัง
เขามี จี เอ ด้วยนะ
เดี๋ยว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 จะชาโลมันก่อนนะลุกไว้ลุกนอนดีไว้สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วย รับหน่อยรับหน่อย
รับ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 
ห้าสี่ สองจะลุกกูจะลุกกู ไอ้ทันละ เวทมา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  เวทมาเวลาฮิวฮิวหน้าด้วยเวทมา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  คิว ดับเบิลยู ไปด้วย
ระวังบอลนะ
ด้วยในเราเนี่ย คิว ดับเบิลยู ไปด้วย คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยมันมีหมัดนะมันมีหมัดนะ
มันไวอยู่นะมันมีเครื่อง
เด็ดสวยจัด
มันมีเจ
ตอนซีดีหน่อย
ต้องฟูพุท
มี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 สไปมีตลอด
มียังไม่ได้
สเปซด้วยอย่าอย่ากระจุกสเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วย
มีอยากจะบอก
มาเสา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 อิดมาเสาอิดมา เสาอิดมาระวังนะข้างหลังระวังนะเสาอิดมาเสาอิดมาเสาอิดมา เสาอิดมาเสาอิดมานอตอิดมาระวังระวังระวังกำแพงเสาอิดมานอตอิดมา เสาอิดมานอตอิดมา สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วย เอ้ยชาโลเวทได้ห้า
ปืนปืนระวังปืน
สามสองหนึ่งลงลงลงไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร คิว ดับเบิลยู โฮไว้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 
จริงนี้จะเข้าด้านซ้าย มันรอเข้าด้านซ้าย
ต้องหม่งแล้วเปล่า
ไม่โม่ก่อนไม่โม่ไม่โม่ไม่ก่อน
ใจเย็นเฮีย
ไม่หมายถึงว่าต้องอินเปลี่ยนส่วนตอน
เจ๊เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าผมผมเข้าไปเบสให้ตอนเข้ามา engage โอเคไหมผมกับไอ้แซค
ได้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  รับหน่อย
รับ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 กดยากดยากสวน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 
อินครับอิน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  เอ็กซ์ต้องชกไปห้าสี่ สามสองหนึ่งลงลงลง สวยสวยกลับมากลับมาลงเสามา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  คิว ดับเบิลยู ไหนเอา คิว ดับเบิลยู ไหนแล้วยิงเพื่อนหน่อยยิงหน่อยลงมันฟาดมันฟาด คิว ดับเบิลยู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  จี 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 จีมันจีมัน
กลับมากดกลับมา
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนรอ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 
แชมเปี้ยนโอซาก้า
สเปซด้วยสเปซด้วยเฟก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 ระวังปืนระวังปืนระวังปืน อยู่คุณเว็บหน่อยหิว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 หน่อย
พร้อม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  พร้อมพร้อมพร้อมสไปพร้อม
โหไว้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 มียาใช่ไหมมียาใช่ไหม
มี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 
คุณเวทคุณเวทเบ็ดให้หน่อยขึ้นไปให้หน่อย walk in หน่อยแทง walk in หน่อยรับหน่อยรับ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  walk in นะกดยามากดยากดยากดยา walk in เลยกดยา walk in walk in เข้าไป walk in เข้าไปข้างหลัง walk in มา โอ้ยลูกเวทไว้ลูกเวทไว้เก็บไว้ในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 สวย
สวยพี่
สู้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 มันหนีมันหนี
หนีมันหนีมันหนี
ไปจี้ไปจี้ไป จี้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 มันจี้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 มันคิงแม็ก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  เดี๋ยวแบงค์
โอ้โหจัดมีหกการเดียนด้วย
ด้านหลัง
กูตุ่นโอซี
เข้ามาเข้ามาเข้ามามาจะโลเวทได้ห้าสี่ ยัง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 ขึ้นเทอรี่มาขึ้นเทอรี่มาขึ้นชาโลเวทได้ห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งขึ้นมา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  อะไรนะเสามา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 ขึ้นมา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 เมื่อดอดจูด้วยดอดจูด้วยขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาข้างบนขึ้นมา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 ได้ขึ้นมาได้
ทีโมอยากกลัวทีโมอยากกลัว
ตัวที่ไหนอ่ะ
ขึ้นมาตรงเมนขึ้นมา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 กดใจรองเท้ากดยามาขึ้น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 มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมามียังมียังมียังชะโล
มีแล้ว
ไม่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 โอ้ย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 
เฮียเดี๋ยวว่ารับเกือบตาย
เลียดเหลือปะเนี่ย
ได้อยู่พี่
กูดูสิเต็กเต็กเต็ก
กดตัวใหญ่ไปหลายตัวแล้ว
ระวังนะระวังนะเซามาเซามาเซามา อย่าลงไปนะอย่าเพิ่งลงไปโอ้ยก่อน ตายไปกี่คนอ่ะโดก็ตาย
มาว่า
ประมาณประมาณนั้น จะโรยในห้าสี่สามสองหนึ่งเหี้ยเอ้ยไม่ติด ไม่ไม่
โอ้ยแล้วแม่งโอซีเป็นแผงอ่ะ
มามา กลับมากลับมากลับมาเข้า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 มา
มันมันขี่หมาไดเข้ามาเลยเหรอ
มันยังอยู่
เข้ามาดิดมาดิดมาดิดมา
ขาดโลอะไรพี่
ตอนนี้ไม่ขาด
ดิดเมาส์ดิดเมาส์
กลับบ้าน
อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ อย่าเบียดมันเข้ามาอย่าอย่าออกไปนะ ระวังนะ
เรามาลุกอัพใส่นะ
เข้ามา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 ขึ้นชกมาขึ้นชกมาขึ้นชกมาขึ้นมา กดยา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 ก
กดยากดหัวให้เรียบร้อย
กดยากดยากดยาขึ้นมาเสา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 มารอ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 ลูกเวทไว้ลูกเวทไว้ เอเกตรงชกในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งสวยสวย
สวยพี่
สวยเสามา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 
กดยากดยากดยา
เสามาเสามา กดยาขึ้นมากดมากดมาขึ้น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 มา
รับอยู่พี่รับอยู่ขึ้นมาหน่อย
ดอกจูให้เพื่อนหน่อยดอกจูดอกจูไม่ต้อง คิว ดับเบิลยู ไว้ คิว ดับเบิลยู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 
นั่นดี
เสามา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 ก่อนเสามาก่อนมียังมียังมียังขึ้นมา
มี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 
ห้าสี่สามสองหนึ่งลง
ตายคาโช
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสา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 มา